ปรุงรสใส่ ใส่ ใส่ ใส่แล้วใส่อะไร ตามด้วยจ้า ค่ะพ่อป้า ในบ้านเลย โอเค ผัดผัดมา แล้วเอาเครื่อง ในบ้านเลย โอเค ผัดผัดมา แล้วเอาเครื่อง ผัดผัด ผัดเสร็จแล้ว เราก็เอา มะเขือจ้ะ เขือ ผัดให้ สุกก่อนให้เหลืองให้หอมก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ ใส่แล้วใส่อะไร ตามด้วยจ้า ค่ะพ่อป้า แล้วก็น้ำตาล น้ำมะม่วง ผัดเสร็จแล้ว เราก็เอา มะเขือจ้ะ มะเขือ ป้าเตรียมมะเขือไว้ผัด ข้าวกันหน่อยนึง ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็เติมทีหลังนะจ๊ะ น้ำตาลเขียว หน่อยนึง แล้วเราก็ผัดไป ผัดไปเรื่อย ผัดผัด แล้วปรุงรสใส่ ใส่
ค่ะ
ข้าวกันหน่อยนึง ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็เติมทีหลังนะจ๊ะ น้ำตาลเขียว หน่อยนึงใส่ไป ก็ น้ำตาลใส่นะคะ อืมนะ ผัดให้ สุกก่อนให้เหลืองให้หอมก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ หั่นเตรียมไว้ หั่นเตรียมไว้ มือมือหนึ่งถือโทรศัพท์ ไอ้ที่เราเตรียมไว้จ้ะ อันนี้ก่อนนะจ๊ะรอน้ำเดือดจ้ะ ผัดผัด เราเตรียมไว้จ้ะ ไข่ที่เราเตรียมไว้เนี่ย แล้วผัด ผักกันหน่อยหนึ่ง ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็เติมไปหลังนะจ๊ะ แล้วผักเขียว หน่อยหนึ่ง มันก็จะแกง เอาพริกน้ำมัน มาโขลกนี่ พริกแกงมาผัดใส่ใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปแล้วก็คน คน ผัดให้มะเขือจ้ะ อันนี้ก่อนนะจ๊ะรอน้ำเดือดจ้ะ น้ำตาลเหยาะหน่อยหนึ่ง ซอสหอย ซอสซีอิ๊วขาว มะเขือ ว่าเตรียมมะเขือผัด เลยจ้า ของปลาใส่ มะเขือ ว่าเตรียมมะเขือผัด ผัดผัด แล้วก็น้ำตาล มาคั่ว อันนี้ก่อนนะจ๊ะรอน้ำเดือดจ้ะ ปรุงรสใส่ ใส่ แล้วก็น้ำตาล มาคั่ว แล้วผักในบางเยอะ โอเค ผัดผัดมา แล้วเอาเครื่อง ในบางเยอะ โอเค ผัดผัดมา แล้วเอาเครื่อง อันนี้ก่อนนะจ๊ะเราน้ำเติมจ้ะ น้ำตาลเหยาะหน่อยนึง ซอสหอย ซอสซีอิ๊วขาว ใส่แล้วใส่หน่อย ตามด้วยจ้า ค่ะข้าวฟ่า เราเตรียมไว้จ้ะ ใส่เรียบเตรียมไว้เนี่ย ผัด เสร็จแล้วผัดเสร็จแล้วนะคะ พอมัน อันนี้ก่อนนะจ๊ะเราน้ำเติมจ้ะ น้ำตาลเหยาะหน่อยนึง ซอสหอย ซอสซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปนะคะ ลงไปแล้วก็คน คน ผัดให้มะเขือจ้ะ หน้าอกไก่จ้ะ ปรุงรสใส่ ใส่ ไก่ที่เราเตรียมไว้ก็มาผัด ผัด ทำให้ถูกนะคะ ใส่ไป ก็ น้ำตาลใส่นะคะ หน้าอกไก่จ้ะ ใส่ไป ก็ น้ำตาลใส่นะคะ แล้วก็ทอดปลาดู ประมาณช้อนโต๊ะ ผัดผัด ใส่ซอสหอย ซอสหอย เรือนะคะ ใส่ซอสหอย ซอสหอย เรือนะคะ เนี่ย ผัดให้ สุกก่อนให้เหลืองให้หอมก่อน เสร็จแล้วก็ใส่ หน้าอกไก่จ้ะ ผัดเสร็จแล้ว เราก็เอา มะเขือจ้ะ แล้วก็น้ำตาล มาคั่ว หน้าอกไก่จ้ะ หน้าอกไก่จ้ะ มะเขือ ทอดเทียมมะเขือผัด ไก่ที่เราเตรียมไว้ก็มาผัด ผัด ทำให้ถูกนะคะ ซอสหอย ใส่ซอสหอย ซอสหอย เลยนะคะ ไก่ที่เราเตรียมไว้ก็มาผัด ผัด